โอเค เคนกูก็มาเลเวลห้าแล้ว จากสามมาเลเวลห้ามึงเร็วไปนะ แล้วมันมีอะไรน่าใช้ไหม ไม่ ก็พอก่อน ก็กรอบแคนเวลห้านะ เวลเจ็ดมันดูดีนะ แต่ใส่กรอบคอไป เวลหกเป็นกระต่ายสีฉลาดอืมน่าใจ แต่แต่เวลเจ็ดเวลหกนี่มันไม่ค่อยน่าใจ ซึ่งมัน ส่วนไอเทมที่ขายมันมีอะไรบ้าง
เคครับจาน ช่วยด้วย โทษโทษพี่
ไม่หนักใจ ของเวลหกแต่ของเวลเจ็ดทำไมเป็นคาตานะเนี่ย โอ้โหสะสมเรื่อยๆจะได้คาตานะนี้ เฮ้ตรงไหนวะ เออ ตอนแรกกูมีมาหกคันใช่ไหม คือกลัวไปซื้ออาหารเยอะเกินไปอ่ะก็เลย ก็เลยไม่ไปหมดเลย แต่เราจะมาเอาไว้ให้ของน้องหมูเด้ง อืม แต่การทำไงอ่ะ คือกูยังไม่เคยลองนะ อันเนี้ยหัวรถไป ต่อไปสี่หนึ่งอะ โอเคไปกันเลย เราจะทำการฆ่าตัวตาย จบเกมแบบรวดเร็ว <laughs> แล้วกูลองเล่นสี่สี่ไปแล้ว แม่งไม่ขึ้นงั้นกูกูเล่นตายเกิดตายเกิดเรื่อยๆนั่นแหละปาสิบห้าเกมว่า มันคือเรื่อง easy <laughs> แต่คนจะเขาจะฆ่ากูไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง วันนี้มาตายไม่ได้มามานะ <laughs> เครียดแบบ วันนี้มาตายนะ <laughs> เดี๋ยวประมาณเลยตัวอะไรครับ ตรงไหนเดือดๆกูเอาตรงนั้นแหละ เดี๋ยวเปล่า มาวิ่งก่อนงั้นไปไปลงตรงนู้นนะ ผ่านแยกผ่านแยก เงียบกริบ ไอ้เหี้ยวันนี้มาตายไม่ได้มาเล่นเลย มึงอย่างเงียบแบบนี้ดิ
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
ไหนวะโอ้เจอแล้ว
ได้ปืนแล้ว
เรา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 ต้องเป็นบอทที่ดีอะถือปืนวิ่ง <laughs> อยู่ไหนจ๊ะยิงนั่นเลย ยิงนั่นเลยนั่นแหละ
skill ค้นหาและทำลายเลย
<laughs> แล้วจู่ๆมันก็เอ็กซ์ อะไรเนี่ย เอ๊ะกูกู กูเล่นนี่อยู่ <laughs> มันจะขึ้นให้กูไหม <laughs> ขอให้ขึ้นนะเฮ้ย อะไรขึ้น ขึ้นใช่ไหม อ้าว แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิ <laughs> ถ้าขึ้นแบบนี้ โอเคเริ่มเริ่มเกมต่อไปอะ <laughs> ประมาณสิบห้าเกมใช่ไหมได้เลยได้เลย easy game <laughs> easy game อยู่แล้ววันนี้มาตายฮะ ใช่ไหมนักแข่ง สุด love ของเรา น้องไอสล็อตโตโตโตเรา แต่มันช้าไปหน่อยนะ ไปตายเริ่มไหนไปตายเริ่มใหม่แบบนี้เลย ทำจนครบอะ ใช้เวลาไม่นานหรอก แต่คลิปมันจะยาวแฮน <laughs> ใช่ แต่การทำแบบนี้มันก็ ไม่ได้เต็มเยอะขนาดนั้นหรอกนะ ใช่ไหมแต่แค่กูไม่ได้เยอะขนาดนั้นใช่ไหม ไม่มันไม่บวก <laughs> แล้วมันมันก็ไม่ไปเพราะว่าแฮนนี่ไม่ work ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม อืมมันต้องมันต้องยั่วด้วยการเข้าหาไม่เหี้ยอะไรก่อน โอเค แหมฟันยับเลย วันนี้มาตายไม่ได้มาเล่น บวกเลย ลงเลยลงเลยลงเลย มาตายไม่ได้มาเล่น <laughs> เฮ้ยตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะลงลง
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
ช่างมันกูมาตายแล้ว ทำไมพวกมึงลงตรงโล่งๆเนี่ย ก็ไม่โล่งนี่หว่า
ได้ปืนแล้ว
เอามามามา มาดิ มาดิ มาดิเออ ต่อไปเวก มันมาคนเดียวจริงๆเลย แต่แค่ <laughs> บอกเลย ชิวๆฮะ ห้ามไปครบให้ครบเลย ครบจบในที่เดียว โอเค วิธีแบบนี้มันก็ง่ายจริงแหละ แต่มันเป็นวิธีที่ เอาไว้ใช้กับคนขี้ ขี้เกียจนิดนึง แบบไม่ต้องการแต้มแรงอะแบบเนี้ย ต้องการแต้มแรงอะ เราเราก็ใช้นานได้ <laughs> แต่ แต่แต่แต่หรอ โอเค น่าจะมีประมาณนี้แหละ บอกแค่นี้แหละ เดี๋ยวกูทำหายหักหน้า